ปัจจุบันการขนส่งสินค้าทางถนนเป็นรูปแบบการขนส่งสินค้าที่สำคัญและมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการขนส่งสินค้าทางถนนมีข้อได้เปรียบในการเชื่อมโยงระหว่างแหล่งผลิตสินค้า แหล่งอุตสาหกรรม สามารถขนส่งสินค้าไปถึงผู้บริโภคได้โดยตรง ตลอดจนถึงประตูการค้าที่สำคัญที่เชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้สามารถขนส่งสินค้าไปที่จุดหมายปลายทางที่แตกต่างกันได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว อย่างไรก็ตามอุตสาหกรรมการขนส่งสินค้าทางถนนในปัจจุบันก็ต้องเผชิญกับความท้าทายที่มีผลมาจากปัจจัยหลายประการ เช่น ความท้าทายด้านการบริหารจัดการ การบริหารต้นทุน และการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น รวมถึงความท้าทายด้านการสร้างความปลอดภัยทางถนนที่ในปัจจุบันถือเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการแก้ไขเพื่อให้ระบบการขนส่งสินค้าทางถนนด้วยรถบรรทุกเกิดประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้รถใช้ถนน มาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก หรือ Q-Mark มีข้อกำหนดที่ครอบคลุมการบริหารงาน ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านองค์กร ด้านปฏิบัติการขนส่ง ด้านพนักงาน ด้านยานพาหนะ และด้านลูกค้าและภายนอก Q-Mark จึงถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมการขนส่งสินค้าตามแผนการพัฒนาของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทยระยะ ยี่สิบ ปี และยุทธศาสตร์กรมการขนส่งทางบกในประเด็นการสร้างความสามารถในการแข่งขัน และสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้การดำเนินการในการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือ Q-Mark เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และสัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ กรมการขนส่งทางบกจึงได้จัดทำโครงการศึกษาและพัฒนากลยุทธ์สำหรับการยกระดับภาพลักษณ์ระบบมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือ Q-Mark เพื่อสนับสนุนความปลอดภัยในการขนส่งสินค้าทางถนน โดยมุ่งเน้นการพัฒนากลยุทธ์รวมถึงแผนปฏิบัติการในการสร้างการรับรู้ เสริมสร้างภาพลักษณ์และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางถนนเข้าสู่ระบบมาตรฐาน Q-Mark ให้ครอบคลุมทั้งประเทศรวมทั้งสร้างเครือข่ายร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ที่ปัจจุบันมีการขยายตัวด้านการขนส่งสินค้าผ่านแดนและข้ามแดนอย่างต่อเนื่อง โดยได้ทำการศึกษาสำรวจและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกทางถนน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การสัมภาษณ์เชิงลึก ร่วมกับผู้ประกอบการขนส่ง ผู้ว่าจ้างหรือผู้ใช้บริการ ผู้ตรวจประเมิน และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาจัดทำแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการ ในการเสริมสร้างภาพลักษณ์และส่งเสริมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางถนน ให้เข้าสู่ระบบมาตรฐาน Q-Mark รวมถึงได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์และยกระดับมาตรฐาน Q-Mark อาทิ การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ด้าน digital marketing กับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การจัดประกวดมาสคอตมาตรฐาน Q-Mark เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ในการสร้างการรับรู้และจดจำมาตรฐาน Q-Mark รวมถึงการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในการสนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการขนส่งที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือ Q-Mark และจากผลการศึกษาพบว่าผู้ว่าจ้างเริ่มให้ความสำคัญกับผู้ให้บริการขนส่งที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการขนส่งสินค้ามากขึ้น รวมถึงใช้เป็นเกณฑ์ในการประเมินเพื่อคัดเลือกในการว่าจ้างขนส่งสินค้า เนื่องจากเป็นมาตรฐานเดียวในประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโดยตรง Q-Mark ถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร เป็นมาตรฐานที่ผู้ใช้บริการขนส่งสินค้าหรือผู้ว่าจ้างต้องการ ผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Q-Mark จะได้รับผลประโยชน์จากการบริหารจัดการที่มีระบบ ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดอัตราการเกิดความสูญเสียจากอุบัติเหตุ อีกทั้งการได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่เป็นการช่วยลดต้นทุนการขนส่ง กรมการขนส่งทางบกหวังเป็นอย่างยิ่งว่า มาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือ Q-Mark จะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ สามารถช่วยให้ระบบการขนส่งสินค้าทางถนนมีความปลอดภัย และช่วยเพิ่มศักยภาพ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางถนน ซึ่งจะส่งผลให้อุตสาหกรรมการให้บริการขนส่งของไทยมีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไป